ทักเหมือนกันว่าดวงพี่จะแบบไม่มีเนื้อคู่ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกไงบ้าง
เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งก็ฟังไว้ บ้างแต่ก็ไม่ได้ยึดติดไม่ได้เอามาใส่ใจอะไรมากหนูเป็นคนที่เชื่อในพรหมลิขิต คือถือว่าถ้ามันต้องเป็นจริงๆมันก็สักวันหนึ่งมันก็ต้องมาได้
นี่นะคุณ เส้นนี้มันบอกว่าแฟนคุณ
พรหมลิขิตบันดาลชักพา ดลให้มาพบกันทันใด ก่อนนี้อยู่กันแสนไกลพรหมลิขิตดลจิตใจฉันจึงได้มาใกล้กับเธอ ฉันรอเธอเป็นเนื้อคู่ ควรอุ้มชูเลี้ยงดูบำเรอ แต่ครั้งแรกเมื่อพบเธอใจนึกเชื่อเมื่อแรกเจอฉันและเธอคือคู่สร้างมา เนื้อคู่ ถึงอยู่แสนไกลคงไม่คลาดคลา มุ่งหวัง สมดังอุราไม่ว่าใครใคร หากไม่ใช่คู่ครองแท้จริง จะแอบอิงรักยิ่งปานใด อยากนักที่จะสมใจคงพบเหตุอาเพศภัยพลัดกันไปทำให้คลาดคลา เราสองคนต้องเป็นเนื้อคู่ จึงชื่นชูรักใครบูชา นี่เพราะว่าบุญหนุนพาพรหมลิขิตขีดเส้นมาชี้ชะตาให้มาร่วมกัน คนบางคนต้องเป็นเนื้อคู่ เพียงแต่ดูรู้ชื่อโดยพลัน ก็รู้สึกนึกรักกันจนฝันใฝ่ใจผูกพันแม้ไม่ทันจะเห็นรูปกาย ฉันเชื่อ เพราะเมื่อพบเธอฉันเพ้อมากมายเฝ้าหลง พะวงไม่ไหวไม่นานก็หมด พรหมลิขิตบันดาลทุกอย่าง เป็นผู้วางหนทางปวงชน ได้ลิขิตชีวิตคนนำเนื้อคู่มาเปรอะปรนทั้งยังโดนเธอให้กับฉัน
ก็ในระดับหนึ่งนะคะ ก็ถือว่าได้ร่วมงานด้วยกัน ได้เจอกันบ่อยค่ะ ก็สนิทกันโดย
จริงๆนอกจากในกองแล้วมีเราแบบนัดกันนอกรอบไปกินข้าวดูหนังกันนอกรอบไหมคะ
ไม่มีพี่
ไม่มี <laughs> คือทำงานกันทุกวันค่ะ
ไม่มีไม่มี อืมตอนนี้ก็คงเป็นพี่น้องกันนะอนาคตก็ยังไม่รู้ครับผม
รอให้เรียนจบก่อนหรือเปล่าคะหรือว่ายังไง
เอ่อ คงไม่ยังไม่รู้เลย
ขอเป็นเรื่องของอนาคตก็แล้วกัน
จะปลูกดอกไม้ให้งามใจก็ต้องเย็น ต้องคอยดูแลให้เป็นขั้นเป็นตอน ถ้าเราอดทนคอยเฝ้าดูเพียงไม่นานแน่นอนดอกไม้จะงดงามอย่างที่หวัง จะปลูกความรักให้ดีให้มันงอกงาม ก็ต้องมีความอดทนระมัดระวัง เฝ้ารอเวลาพาหัวใจผูกพันลึกซึ้งกันรักจะหอมหวานทานทน แค่คำว่ารักที่บอกว่ามีให้กันบอกเลยว่ามันไม่พอ เมื่อมีเหตุผลเป็นสิบที่ควรจะรอให้ใจค่อยๆก้าวกันไป ไม่ต้องรีบร้อนเธอรักนั้นแท้เราต้องรอไว้ไม่ต้องผลักไสไม่ช้าไม่สายเกินจะรักกัน แต่งเติมให้ลึกซึ้งต่อเติมให้รักนั้นเบ่งบานยิ่งยิ่งขึ้นเรื่อยไป ไม่ต้องเร่งเร้ารักแท้ไม่เช้าไม่มีวันไหวจะนานแค่ไหนรักแท้ไม่หายไปที่ไหนไกล หากเรามีใจจริงสักวันความจริงใจจะพาเราเดินไปด้วยกัน จะปลูกความรักให้ดีให้มันงอกงาม ก็ต้องมีความอดทนระมัดระวัง เฝ้ารอเวลาพาหัวใจให้ผูกพันลึกซึ้งกันรักจะหอมหวานแทนทน ไม่ต้องรีบร้อนเธอรักนั้นแท้เราต้องรอไว้ไม่ต้องผลักไสไม่ช้าไม่สายเกินจะรักกัน แต่งเติมให้ลึกซึ้งต่อเติมให้รักนั้นเบ่งบานยิ่งยิ่งขึ้นเรื่อยไป ไม่ต้องเร่งเร้ารักแท้ไม่เช้าไม่มีวันไหวจะนานแค่ไหนรักแท้ไม่หายไปที่ไหนไกล หากเรามีใจจริงสักวันความจริงใจจะพาเราเดินไปด้วยกัน ไม่ต้องรีบร้อนเธอรักนั้นแท้เราต้องรอไว้ไม่ต้องผลักไสไม่ช้าไม่สายเกินจะรักกัน แต่งเติมให้ลึกซึ้งต่อเติมให้รักนั้นเบ่งบานยิ่งยิ่งขึ้นเรื่อยไป ไม่ต้องเร่งเร้ารักแท้ไม่เช้าไม่มีวันไหวจะนานแค่ไหนรักแท้ไม่หายไปที่ไหนไกล หากเรามีใจจริงสักวันความจริงใจจะพาเราเดินไปด้วยกัน หากเรามีใจจริงสักวันความจริงใจจะพาเราเดินไปด้วยกัน
ถามเรื่องข่าวนิดนึงกับน้องวิว
พี่บิว
ค่ะวิวเป็นไงบ้างพี่วิวเขาบอกว่าเขาปลื้มเราเหมือนกันนะ
พี่บิวนรส อ๋อขอบคุณครับครับผม
รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ได้มีโอกาสคุยกับพี่วิวบ้างไหมคะ หลังจากที่แบบว่ารู้ว่าเขาปลื้มเราแล้ว
จริงๆแล้วพี่ผมกับพี่วิวรู้จักกันมานานมากแล้วนะตั้งแต่สมัยที่แบบว่าอยู่บ้านพี่เอด้วยกันจริงๆแล้ว
ระยะไม่มี
คงไม่มีอะไรเกินเลยมากกว่านั้นครับคงเป็นแค่พี่น้องกันมากกว่า
เคยมาบอกเราไหมคะว่าเขาปลื้ม
ไม่เคยครับแต่ว่าเจอกันก็พี่วิวก็ปกตินะเออ
มีน
ณเดชน์ปลื้มณเดชน์
อ๋ออาจจะเป็นเพราะผลงานด้วยครับผม
เออ ใช่ใช่ใช่แล้ว
ใช่
มันแต่มันมีกระแสข่าวว่าเราก็ปลื้มพี่วิว
อ๋อก็เคยบอกเหมือนกันครับก็ปลื้มครับผมก็เป็นพี่คนหนึ่งฮะ
อ่าฮะ เป็นพี่คนหนึ่งในวงการอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่มันก็มีกระแสอย่างหนึ่งคือว่าแฟนคลับณเดชน์ไปแอนตี้
ครับผม อ๋อ อันนี้ผมว่าอาจจะเป็นเฉพาะบางกลุ่ม
ครับ
มากกว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยอยากจะฝากถึงแฟนคลับเหมือนกันว่า ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูก แต่ละคนมีความคิดเห็นของตัวเองอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็อย่าไปแอนตี้เขาเลยอะไรเงี้ยนะ
อ๋อ
นะ
อยากจะฝากบอกเลยเพราะว่าเขามาแอบมาปลื้มเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยแฟนคลับก็เลยห่วงเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้ก็ต้องบอก ถึงแฟนคลับด้วยแล้วกันว่า <laughs> ก็อย่างนั้นแหละก็อย่างที่บอกก็คืออย่า ไปซีเรียสตรงจุดนี้มากนะ
เป็นพี่น้องร่วมวงการอะไรอย่างงี้เนาะให้มองอย่างนั้นไปเนาะ
มันไม่ได้เกิดอะไรขึ้นจริงๆ
ครับผมค่ะแล้วอีกเรื่องหนึ่งรู้สึกแบบเพลียกับข่าวที่บอกว่าเราอ่ะ กับพอร์ตอะแย่งผู้หญิงคนเดียวกัน
กลายเป็นเกาเหลา
อย่าดึงพี่พอสกับคนอื่นเข้ามาเกี่ยวเลยครับเรื่องนี้ผมว่าจบไปแล้วครับ
อือฮึค่ะค่ะเหนื่อยไหมกับข่าวนี้
ไม่มีอะไรครับ เหนื่อยเหมือนกันครับ
เราจะเซ็งๆแบบเบื่อๆข่าวนี้
ผมตอบคำถามนี้ประมาณ10 รอบแล้วฮะ โทษทีครับ
เออรู้สึกว่าณเดชน์แบบไม่ชอบข่าวนี้มากๆเลยอะ
ไม่คือ ผมว่านะโดยรวมแล้วเนี่ยข่าวนี้กับพอมันเริ่มมีมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันกลับทำให้คนอื่นทำให้แบบว่าผู้เสียหายแบบคนอื่นเสียหายมากกว่าไม่ใช่ตัวผมแล้วตอนนี้บอกให้จบตอนนี้เลยดีกว่าครับอย่าให้มันเป็นเรื่องใหญ่เลยเพราะตอนนี้มันเป็นเรื่องเล็กมาก
อืม อืม อืม
เป็นเรื่องแบบว่า ขี้ดินมากอะตอนนี้ฮะอย่าให้มันใหญ่เลยครับ
ค่ะแล้วก็ <laughs> แล้ว
ทั้งที่เราไม่เกี่ยวแต่ก็ไปเอาเราไปเกี่ยวตลอดกับน้องพอสอย่างนี้
จริงๆผมกับพี่พอสรู้จักกันสนิทกันไม่มีอะไรกันอยู่แล้วไม่ได้แบบว่าไม่ชอบกันเลยไม่มี
อืม อืมค่ะ พอจะพอดอะให้มาถามณเดชน์ว่าณเดชน์จะจีบหรือเปล่า
ไม่ได้จีบครับไม่ได้จีบครับ
ค่ะ
จะบอกอีกทีว่าฉันรักเธอ จะบอกให้ฟังว่าฉันค้นเจอความหมายของการมีชีวิตอยู่ ก็รู้จากเธอไม่ใช่ใคร จะบอกอีกทีเธอไม่เชื่อกัน จะบอกอีกทีว่าความสำคัญเธอนั้นเป็นที่หนึ่งเหนือผู้ใด และไม่มีใครนอกจากเธอ อย่ากลัวกับคนที่เขามันนินทา อย่ากลัวว่าในแววตาฉันมีใครเชื่อในรักเราเชื่อในหัวใจที่ฉันให้เธอได้ไหม ใครจะพยายามแทรกกลางระหว่างเรา รู้ไว้นะว่าเขาไม่มีวันเข้ามาได้จะไม่มีตรงกลางที่เหลือว่างเพื่อใครถ้าใจเรายังผูกกัน ใครจะพยายามยุยงให้สั่นคลอนรู้ไว้นะทุกครั้งฉันนอนหลับตาฝันเห็นแค่ภาพเรารักกันยาวนานจนถึงวันที่ฉันแต่งงานกับเธอ จับผิดระแวงกันทุกวี่วัน นั่นมันยิ่งทำให้ความสัมพันธ์มันเริ่มที่จะจืดจางหายไป แค่ไว้ใจกันได้ไหมเธอ อย่ากลัวกับคนที่เขามันนินทา อย่ากลัวว่าในแววตาฉันมีใครเชื่อในรักเราเชื่อในหัวใจที่ฉันให้เธอได้ไหม ใครจะพยายามแทรกกลางระหว่างเรารู้ไว้นะว่าเขาไม่มีวันเข้ามาได้จะไม่มีตรงกลางที่เหลือว่างเพื่อใครถ้าใจเรายังผูกกัน ใครจะพยายามยุยงให้สั่นคลอนรู้ไว้นะทุกครั้งฉันนอนหลับตาฝันเห็นแค่ภาพเรารักกันยาวนานจนถึงวันที่ฉันแต่งงานกับเธอ ใครจะพยายามแทรกกลางระหว่างเรา รู้ไว้นะว่าเขาไม่มีวันเข้ามาได้จะไม่มีตรงกลางที่เหลือว่างเพื่อใครถ้าใจเรายังผูกกัน ใครจะพยายามยุยงให้สั่นคลอนรู้ไว้นะทุกครั้งฉันนอนหลับตาฝันเห็นแค่ภาพเรารักกันยาวนาน จนถึงวันที่ฉัน แต่งงานกับเธอ
ญาญ่าจะบอกมือที่สามว่าหวังว่าคุณจะทำให้แฟนเรามีความสุขมากกว่าที่เราทำให้เขามีความสุขค่ะ
คำพูดนี้แฝงด้วยความเสียใจไหม
เสียใจแหละค่ะ แต่ก็แบบอยากให้คนที่เราเคยรักมีความสุขค่ะ
ไม่แย่งมาไหม
อะไรนะคะ
ไม่แย่งคืนมาใช่ไหม
ขอคิดดูก่อนค่ะ ถ้าเราตัดสินใจอะไรแล้วเราก็ควรติดไปตามที่เราตัดสินค่ะ
ทั้งวิญญาณและหัวใจ ให้เธอครอบครอง ทั้งชีวิตให้สัญญา จะอยู่จะสู้เพื่อเธอ ในใจไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเข้ามาทำให้ดวงตาฉันเห็นความสดใส ข้างกายไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเมตตาเป็นพลังให้ฉันสู้ต่อไป ในใจไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเข้ามาทำให้ดวงตาฉันเห็นความสดใสหัวใจของฉันกายไม่เคยผู้ใด จนความรักเธอเมตตา เป็นพลังให้ฉันสู้ต่อไป ในใจไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอได้ฉันไม่เคยดวงตาฉันเห็นความสดใส ดวงตาฉันเห็นความสดใส จนความรักเธอเมตตา เป็นพลังให้ฉันสู้ต่อไป